มาโอเค คือเพิ่งรู้ว่า เอ้า มีเอ่อ น้องๆนักศึกษาฝึกงานหรือจิตสุเซแบบหลายคนมากที่ไม่รู้ว่าเออเราจะต้องไปสอบเอาใบฝึกไอ ทักษะต่างๆที่จะใช้เกี่ยวกับสายงานของตัวเรานะคะ เยอะมากเลย ยังไงก็คือโอเคเข้ามาทักทายหรือว่าเข้ามาสอบถามที่เอ่อพี่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องแบบใช้ใบฝึกทักษะ หรือว่าใบผ่านการฝึกอบรมทักษะงานต่างๆนะคะอ่าโอเคอย่างทางถ้าที่พี่บอกนะคะคือพวกทักษะงานแขวนนะคะการใช้งานเครนไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อเครนเหนือศีรษะหรือว่า mobile crane นะคะพวกเครนอ่าเขาเรียกติดรถนะคะหรือพวกขับรถโฟล์คลิฟต์รถตักนะคะงานเชื่อมงานตัดการอะไรพวกนี้นะคะเข้ามาทักทายสอบถามที่พี่ได้นะคะเดี๋ยวพี่มีข้อแนะนำดีๆให้ค่ะ